มีพี่น้องที่ถามว่า ต้นหอมของเราอายุไม่ถึง 2 เดือนสามารถขยายได้ไหม นี่ค่ะที่ถามว่าปลูกได้ไหม เมื่อวานนี้แม่หมูก็ปลูกนะคะ <laughs> นี่ค่ะที่แม่หมูเอาต้นที่เขาโตเร็วกว่าเพื่อนออกมานะคะ ก็กำลังสวยกำลังงามเลยนะคะ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาเก็บดอกหอมนะคะ ดอกหอมเลยที่แม่หมูปลูกนะคะ เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ พอดีเข้าช่วงฤดูหนาวใช่ไหมคะ หอมเลยชนิดนี้เวลาเข้าฤดูหนาวเขาจะมีดอกนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเราเลยนะคะ ก็ถ้ามีดอกเราก็แค่เก็บกินหรือเก็บทิ้งก็ได้นะคะ อันนี้เป็นต้นหอมที่แม่หมูปลูกใหม่ได้1 เดือนกว่าๆนะคะ เพราะว่าแม่หมูจำได้แม่หมูปลูกประมาณวันที่ 6 ที่ 7 นะคะ ประมาณ 1 เดือนพอดีนะคะ ไล่ปลูกจนเสร็จก็จะประมาณวันที่ 8 นะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะยุ่งนะคะ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ก็ ต้นหอมที่ปลูกก็คือ จะเป็นต้นตอที่เหลือจากช่วงหน้าฝนนะคะ เหลือรอดตายนะคะ แล้วก็ปลูกเฉพาะตอเขาสั้นๆนะคะ ถามว่าทำไม 1 เดือนแล้วทำไมต้นแค่นี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าเป็นต้นหอมที่แม่หมูได้นำมาฟื้นฟูใหม่นะคะ เขาก็เลยยังไม่สวยเนาะ แต่ก็มีบางต้นที่สวยแล้วนะคะ แตกเป็นสองแล้วก็มีนะคะ บางต้นก็แตกเป็นสองแล้วนะคะ ก็กำลังเริ่มสวยนะคะ แม่หมูได้นำปุ๋ยคอกนะคะ มาใส่ให้นะคะ ปลูกตอนแรกยังไม่ได้ผสมปุ๋ยคอกนะคะ แต่พอเขาเริ่มได้จะเข้า 1 เดือนนะคะ ได้ 3 สัปดาห์กว่าๆเนาะ แม่หมูก็เลยทำการให้ปุ๋ยคอกนะคะ เป็นปุ๋ยขี้ควายผสมแกลบนะคะ ตอนปลูกตอนแรกแม่หมูให้เป็นไอแกลบผสมกับดินไว้นะคะ แล้วก็ปกคลุมด้วยแกลบอีกทีนึงเพื่อป้องกันการระเหยของน้ำบนหน้าดินนะคะ แล้วก็พอผ่านมา 3 สัปดาห์นะคะ แม่หมูก็ให้ขี้ควายแกลบนะคะ เมื่อก่อนก็มีให้ขี้หมูนะคะ พอดีแม่หมูไม่ได้เลี้ยงหมูแล้วนะคะ พักการเลี้ยงหมูไว้ก็เลยไม่มีมูลหมูนะคะ ก็จะมีมูลหมูของพี่สะใภ้อยู่นะคะ แต่ก็ด้วยความเกรงใจนะคะ นี่ค่ะพามาเก็บดอกหอมนะคะ เก็บไปทำกับข้าวก็ได้นะคะ เก็บไปทำไข่เจียว เก็บไปนึ่งกิน เก็บไปลวกก็ได้นะคะ ค่ะ พอเขามีดอกมันก็ไม่ใช่ปัญหาของเราเนาะ เราก็แค่มาเก็บกินนะคะ เก็บกินไม่ทันแล้วก็เก็บทิ้งนะคะ ก็หวานดีนะคะ ไปทำแกงอ่อมหรือว่าไปใส่ไข่เจียวนะคะ หรือกินไม่ทัน ถ้ารู้สึกว่าเขาจะแข็งจะนี่ก็ค่อยทิ้งนะคะ ทำไมถึงมีลักษณะแบบนี้ก็คือ นำต้นตอเก่าๆนะคะ มาปลูกเนาะ ก็กำลังพัฒนาให้สวยขึ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ ก็มีพี่น้องที่อยากได้นะคะ แม่หมูกำลังพัฒนาให้เขาสวยขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะถึงมือพี่น้องอย่างสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้ก็คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะคะ แต่เขาก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ แถบโน้นก็กำลังพากันงามเลยนะคะ กำลังสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นหอมที่แม่หมูปลูกก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมที่อยู่ในกระถางนะคะ ที่เราขุดจากแปลงเนี่ยค่ะ เหมือนเขาจะโตกว่าเพื่อนแล้วก็จะขุดออกไปปลูกในกระถางนะคะ นี่ค่ะก็ปลูกจากหนึ่งต้นตอเหมือนกันนะคะ ก็มีในส่วนที่แม่หมูขุดออกก็มีนะคะ เพราะว่ามันชิดกันเกินไปนะคะ ตอนปลูกทีแรกก็ ยังไม่มีพื้นที่ลงเท่าไหร่ก็เลยปลูกเบียดกันนิดนึงนะคะ พอเขาเริ่มโตแล้วเริ่มจะมีการแตกกอจากหนึ่งเป็นสองแม่หมูก็ มีการขุดออกนะคะ ไปปลูกในกระถางบ้าง ในแปลงบ้างนะคะ มีพี่น้องที่ถามว่า ต้นหอมของเราอายุไม่ถึง2 เดือนสามารถขยายได้ไหม ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าแม่หมูปลูกอยู่นี่ก็ ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ถ้าเห็นเขาแตกกอแม่หมูก็ทำการแบ่งเลยนะคะ ขุดขึ้นมาแบ่งออกจากกันนะคะ แกะออก สมมติเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ขุดขึ้นมาปุ๊บมันจะมีเป็นสองหัวหรือสามหัว แม่หมูก็ทำการแกะแล้วก็แบ่งขยายได้เลยนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึง2 เดือนนะคะ แต่ว่ากรณีที่เราจะนำส่งให้ลูกค้าเนาะ เราก็ต้องการ ให้ต้นหอมของเราเจริญเติบโตก่อน ให้เขาแตกกอก่อน ถ้าเกิดว่าเรานำส่งโดยที่ต้นหอมของเรายังไม่แตกกอก็คือ ถามว่าความแข็งแรงในการปลูกมันปลูกได้นะคะ แต่หมายถึง ถ้าเราเก็บส่งให้ลูกค้าเลย แทนที่ต้นหอมของเราจะแตกกอแล้วได้ปริมาณเยอะ เราต้องถอนไปเลยโดยที่ ต้องถอนจำนวนเยอะๆ ต้องถอนหลายกอกว่าจะได้1 กิโลใช่ไหมคะ แต่นี่ถ้าเกิดเราเลี้ยงไว้ก่อนอีกสักเดือนนึงหอมก็จะแตกกอเพิ่มจากสองต้นเป็นสี่ห้าต้นหกต้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันจะทำให้เราถอนในจำนวนที่น้อย แต่ได้ ต้นหอมในจำนวนที่มากนะคะ ถามว่าถอนได้ไหมถอนได้ค่ะ ในกรณีที่ปลูกเองเราก็ถอนไปขยายได้นะคะ จะได้ไม่แย่งอาหารกันจนเกินไปนะคะ ค่ะจากพี่น้องที่ถามมาเนาะ ถามว่าปลูกได้ไหมไม่ถึง2 เดือนได้นะคะ นี่มันก็เป็นสายที่มีดอกนะคะ สายพันธุ์ที่มีดอกเนาะแม่หมูก็มีทั้งหมด2สายพันธุ์นะคะ แต่ก็ยังไม่พร้อมนะคะ เพราะว่าน้องๆเพิ่งจะเริ่ม จาก1เป็น2เองนะคะ ยังไม่แตกกอดีเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวรอให้แม่หมูพร้อมเดี๋ยวแม่หมูจะบอกอีกทีนึงนะคะว่า พร้อมแบ่งปันเมื่อไหร่นะคะ นี่ค่ะที่ถามว่าปลูกได้ไหมเมื่อวานนี้แม่หมูก็ปลูกนะคะ <laughs> จากที่เห็นเขาแน่นเขาแออัดกันแม่หมูก็นำมาปลูกลงในแปลงนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ ก็ เป็นส่วนของต้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกแปลงหนึ่งนะคะ นี่ ต้นเล็กๆนะคะนี่ เอามาฟื้นบำรุงใหม่นะคะ ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะคะแต่ เราก็ต้องใจเย็นๆนะคะ แต่ที่จะนำส่งให้ลูกค้าจะไม่ใช่ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ค่ะในส่วนนั้นก็ใช่นะคะที่แม่หมูขยายออกมาใหม่นะคะ ก็ต้อง รอเวลานะคะ นี่ก็จะเป็น นี่ค่ะ ที่แม่หมู นำออกมาจากตรงโน้นมาปลูกตรงนี้นะคะ นำออกมาจากในแปลงซึ่งมันจะเบียดเสียดแออัดกัน แต่ในส่วนนี้เป็น ต้นที่ โตแล้วนะคะ ในส่วนนี้จะมี4แถวตรงนี้นะคะ นับไป1 2 3 4นะคะ นี่ค่ะที่แม่หมูเอาต้นที่เขา โตเร็วกว่าเพื่อนออกมานะคะ ก็ กำลังสวยกำลังงามเลยนะคะ ก็ที่จะส่งให้ลูกค้าจะสวยกว่านี้นะคะ เราต้อง <laughs> รอก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะ เพราะว่า เวลาที่แม่หมูจะส่งให้ลูกค้าก็คือจะให้ของดีให้สิ่งที่สวยให้ต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ ใหญ่สมบูรณ์แบบนะคะ คือจะไม่ให้ต้นเล็กๆกระจิ๋วไปนะคะ จะให้ต้นที่สมบูรณ์ไปเลยเวลาพ่อแม่พี่น้องที่ได้ไปปลูกแล้วก็คือ ปลูกแป๊บเดียวก็แตกกอแล้วก็ได้ต้นที่ใหญ่นะคะ จะได้ต้นผักที่ใหญ่นะคะ นี่ ก็มีในส่วนที่ปลูกใส่กระถางด้วยนะคะ แปลงโน้นก็กำลังงามเลยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นโหระพานะคะ ปลูกไว้เผื่อมีใครต้องการก็ปลูกไว้ก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขายสักครั้งเลยนะคะ เพราะว่าแม่หมูก็ยังไม่มีอะไรที่จะไปขาย ยังไม่ไปติดต่อสอบถามแถว ร้านลูกชิ้นร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ค่ะ ก็ดูในมุมนี้ก็เหมือนจะสวยแล้วนะคะ แต่ว่ายังกอเล็กๆอยู่เลยนะคะ ค่ะ ผักของแม่หมูก็มีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแบ่งนะคะ หอมแบ่ง ส่วนไอ้กอใหญ่ๆ นี่ก็จะเป็นหอมแขกนะคะ ที่มาปลูกปะปนกันนะคะ ค่ะ ถัดจากหอมเลยนี่ที่เขียวๆ ดีนี่ก็เป็นหอมแขกนะคะ ปลูกไว้เก็บหัวกินนะคะ ค่ะ สุดท้ายแล้วแม่หมูก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ที่รับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมูนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ